Inside Out ภาพยนตร์ที่อยู่ในใจของใครหลายคน กับการนำเหล่าอารมณ์มาเป็นตัวละคร ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เพื่อเจาะลึกข้อมูลของเหล่าตัวละครอารมณ์จากหนังภาคแรก ที่จะทำให้ใครก็ตามที่รักหนังเรื่องนี้ ได้รู้ข้อมูลละเอียดไปยันข้อมูลเบื้องหลังการสร้างตัวละครนี้ไปเลยด้วย ว่ากว่าตัวละครเหล่านี้จะออกแบบกันมา งานเบื้องหลังผ่านกระบวนการความคิดสร้างสรรค์อย่างไรบ้าง และบอกเลยว่าคลิปต่อไปเป็นคลิปของเหล่าอารมณ์เซตใหม่นะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปดูคลิป part ที่สองนี้ด้วยนะครับ จอย หรือชื่อไทยคือลัลล้า
โซนะทำให้ไรลี่ happy ทั้งวัน แล้วฉันชมอย่างชุดเธอน่ารัก อู้ชุดเก่านะ ขอบคุณมาก ฉันชอบมันพริ้ว
จอยเป็นอารมณ์แรกที่เกิดขึ้นในหัวของไลลี่ จอยจึงเป็นอารมณ์ที่มีอิทธิพลต่อการกระทำของไรลี่มาก แต่เมื่อโลกของไรลี่กลับตาลปัตรครอบครัวของเธอย้ายจากมินนิโซตาไปยังซานฟรานซิสโก ทำให้จอยต้องควบคุมอารมณ์ที่แปรปรวนของไรลี่ให้ได้ ทำให้เธอได้เริ่มทะเลาะกับ Sadness จอยถือว่าเป็นตัวละครที่ร่าเริง มีทัศนคติที่มองโลกในแง่ดี เธอต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้ไรลี่ แต่สิ่งนี้ได้ทำให้เธอแสดงความเห็นแก่ตัวต่ออารมณ์อื่นๆ โดยเฉพาะความเศร้า เนื่องจากจอยชอบควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของไรลี่
เฮ้ยเศร้าซึม เธอแตะความทรงจำ เราคุยกันแล้วนี่
แต่ต่อมาจอยเรียนรู้ที่จะยอมรับความเศร้าว่ามันเป็นส่วนสำคัญในใจของไรลี่ด้วย เอมมี่โพเลอร์ ผู้พากย์เสียงจอยกล่าวว่า จอยต้องผ่านการเดินทางของตัวเธอเองด้วยในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทำให้เธอตระหนักว่าเธอเองก็ต้องเศร้าด้วยเช่นกัน ในช่วงแรกของการพัฒนา Inside Out จอยถูกกำหนดให้เป็นต้นตอหลักของความตึงเครียดในพล็อตหนังช่วงแรก เพราะเวอร์ชันนี้เธอไม่ยอมปล่อยให้ไรลี่เติบโตขึ้น ทีมงานบอกว่าเวอร์ชันเดิมของจอย เธอเป็นตัวปัญหาหลัก จอยดูไม่เป็นมิตร เธอทำให้ไรลี่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอาย ในช่วงที่ไรลี่นั้นอยู่ในช่วงม.ต้น เพราะจอยทำให้ไรลี่ทำตัวเหมือนเด็ก ทีมงานยังเน้นว่า ถ้าเราเป็นผู้ชม เราจะไม่เชียร์จอยเลย ในขณะเดียวกันพอช่วงแรก จอยถูกกำหนดให้คู่กับ Fear ไม่ใช่ Sadness แบบในหนังฉบับ Final แต่จุดนี้ได้เปลี่ยนไป เพราะผู้เขียนพบว่า Joy และ Sadness สามารถสร้างข้อความที่ทรงพลังได้มากกว่า ตั้งแต่ขั้นแรกของการผลิต ผู้กำกับพีด็อกเตอร์มองว่าจอยเป็นตัวเอกของหนังเรื่องนี้ ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม เธอถึงเป็นเพียงอารมณ์เดียว ที่มีชื่อที่เป็นชื่อปกติของคนทั่วไปใช้กัน เช่นเดียวกับอารมณ์อื่นๆ สีหลักของเธอถูกเลือกตามทฤษฎีสี ซึ่งสีเหลืองเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับความสุข ผู้กำกับยังกล่าวว่า จอยเป็นตัวละครที่เขียนเรื่องราวออกมาได้ยากที่สุดในหนังเรื่องนี้ เพราะเธอมีทัศนคติเชิงบวกมากเกินไป ที่จะมอบให้กับผู้คน ดังนั้น ความแตกต่างของเธอกับ Sadness จึงเป็นจุดสำคัญในเรื่องราวเพื่อสร้างความขัดแย้งไม่ให้หนังดูสดใสมากเกินไป
Joy, yes, Joy, you'll be in charge of the console, keeping Riley happy all day long. And may I add,
เอมี่โพเลอร์ผู้พากย์เสียงจอยยังกล่าวเสริมว่า จอยและ Sadness เขียนขึ้นมาเพื่อให้มีกันและกัน ทำให้เอมี่มีส่วนสำคัญในการสร้างตัวละครนี้ด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าจอยจะมี character ที่ออกมาไม่น่ารำคาญมากเกินไป ในช่วงที่ออกแบบจอย เธอถูกออกแบบให้มีเท้าเปล่า ที่ตัดด้วยการเป็นผงละอองพิกซี่ เพื่อสื่อถึงนิสัยที่เป็นความอึกทึกคึกโครมที่เป็นธรรมชาติของเธอ ในขณะที่สีผมของเธอ ถูกเลือกให้เป็นสีน้ำเงิน เพื่อไม่ให้ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครทิงเกิลเบล ตัวละครนี้ยังได้รับการออกแบบเพื่อให้เธอสามารถแสดงความก๊ากัน ความร่าเริงเกินเบอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะสังเกตเห็นได้จากการวิ่งของเธอ และรูปร่างของตัวละครนี้ ยังมีพื้นฐานมาจากรูปดวงดาว ซึ่งทำเพื่อเน้นย้ำบุคลิกที่กระตือรือร้นของเธอด้วย และการที่ตัวตนของเธอมาจากดวงดาวทำให้จอยถูกออกแบบให้เป็นแหล่งต้นกำเนิดแสง เพราะเธอจะมีแสงออกมาจากลำตัวเธอ เปรียบเสมือนว่าจอยเป็นแสงสว่างแห่งความสุขที่คอยชี้นำไรลี่และอารมณ์อื่นๆด้วยครับ Sadness หรือเศร้าซึม
เสียใจด้วยเขาเอาจรวดไป เขาเอาของรักนายไป หมดเลย ไม่เหลือเลย
เศร้า
Sadness เกิดขึ้นหลังจาก สามสิบสาม วินาทีแรกเมื่อไรลี่ได้เกิดขึ้น ที่นั่นเธอพบกับจอย แต่เมื่อเธอทำให้ไรลี่วัยเด็กร้องไห้ จอยก็พยายามผลักเธอออกไป ทำให้ Sadness จะถูกใช้เฉพาะเมื่อใดก็ตามที่ไรลี่แสดงความฉุนเฉียวหรือไม่สามารถเข้าใจตัวเอง เพราะเธอทำหน้าที่แสดงออกถึงความโศกเศร้า ความเจ็บปวดใจ และความรู้สึกหดหู่ใจ โดยที่ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่อ่อนไหวและเศร้าโศกจากทุกอารมณ์ เธอมักจะร้องไห้ได้ง่าย เมื่อเธอรู้สึกว้าวุ่นใจ หรือเจ็บปวด แม้ว่าเธอจะมีความเชื่องช้า แต่นี่ก็มักจะเป็นประโยชน์สำหรับเธอ เนื่องจากเธอชอบสังเกตและอ่าน ทำให้เธอดูฉลาดกว่าอารมณ์อื่นๆ มีสามัญสำนึกมากกว่า และนำความรู้มาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าอารมณ์อื่นๆนะครับ
ในความทรงจำระยะยาว ระเบียงยาวที่คดเคี้ยวและมีหลายชั้น ฉันเคยอ่านเจอในคู่มือ
ในเวอร์ชันแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้ เดิมที Sadness ไม่ได้ถูกวางให้หายไปพร้อมกับจอย แต่บทบาทนี้ถูกวางเป็นของเฟียแทน ในการออกแบบ Sadness ทีมงานได้พยายามหาแรงบันดาลใจในการออกแบบเธอหลายวิธี วิธีที่ช่วยได้มากที่สุดก็คือการที่เหล่าศิลปินจะต้องทำตัวเองให้เศร้าอยู่ตลอดเวลา ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงได้เธอที่มีรูปร่างกลมเป็นรูปหยดน้ำ และพวกเขาได้ลองหลายรูปแบบในการออกแบบการแสดงออกของ Sadness เช่นการให้เธอลองใส่หูฟังตลอดเวลา
Oh, oh, uh, remember the funny movie where the dog dies?
ฟิลลิส สมิธ ผู้ให้เสียงพากย์ตัวละครนี้ ก็ถูกเลือกจากการที่โปรดิวเซอร์ได้เห็นผลงานของเธอจากเรื่อง Bad Teacher เธอยังเผยว่า ในขณะที่เธอให้เสียง ผู้กำกับคอยย้ำเธอว่า เขาไม่ต้องการให้ Sadness เป็นเพียงตัวละครที่เป็นเสมือนโน้ตตัวเดียว เพราะมันง่ายเกินไปที่จะเล่นบทเศร้า มันก็แค่การร้องไห้และคร่ำครวญอย่างน่ารำคาญ ผู้กำกับจึงพยายามดึงความรู้สึกความไม่มั่นใจในตัวเธอออกมา และใช้สิ่งนั้นกับตัวละคร Sadness ทำให้ Sadness เป็นตัวละครที่มีหนทางในการเดินทางมากกว่าแค่ทำตัวเศร้าน่ารำคาญกับอะไรสักอย่าง Fear หรือกลัวกลัว
แล้วป๊อปเปลือยกายแล้วมีหมามันทายหมา มัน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 ไล่กัดตัวเองและเห็น
เฟียถูกสร้างขึ้นทันทีหลังจากที่ Sadness เกิดขึ้น ในตอนที่ไรลี่พบกับปลั๊กครั้งแรก เฟียจึงเกิดขึ้นเพื่อให้ไรลี่เรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงก่อนจะไปสะดุดปลั๊ก งานหลักของเฟียก็คือการปกป้องไรลี่ และดูแลเธอให้ปลอดภัย เขาคอยเฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในกิจวัตรประจำวันของไรลี่ ซึ่งสำหรับเฟียแล้ว น้อยมากที่เขาจะไม่มองว่าอะไรก็ตามที่ไรลี่ทำไม่อันตราย เฟียจะใส่ใจอย่างมากกับความปลอดภัยของไรลี่ และความเป็นอยู่ของเธอ และกังวลอย่างมากกับตัวเลือกที่ไรลี่เลือกในชีวิตของเธอ ซึ่งแตกต่างจากอารมณ์อื่นๆ เฟียจะมีความระมัดระวัง และสงสัยอะไรก็ตามที่อยู่ตรงหน้า เนื่องจากหน้าที่ของเขาก็คือต้องสังเกตว่าไรลี่เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ปัจจุบันหรือเปล่า ดังนั้น เขาจึงต้องประเมินทุกสิ่งที่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อไรลี่ ฟียังทำหน้าที่คอยติดตามความฝันของไรลี่ และปลุกเธอหากมันน่ากลัวเกินไป ซึ่งถือว่าเป็นงานประจำที่เขารังเกียจที่จะทำมันมาก เขาสามารถชี้และทำนายความฝันต่างๆได้มากมาย และที่สำคัญ นอกจากจอยและแซดเนสแล้ว เฟีย ดูเหมือนจะเป็นอีกอารมณ์เดียวที่จดจำบิงบองได้ เนื่องจากเฟียเห็นบิงบองในระหว่างหน้าที่การเฝ้าดูความฝัน
หวัดดีไรลี่ฉันเอง
ปิ้งป่องเหรอ
ชวนเฮปิ้งปองปิ้ง
เศร้าซึม
ในเวอร์ชันแรกของหนังเฟีย คือตัวละครที่ควรจะได้เดินทางไปกับจอยแทนที่จะเป็น Sadness เนื่องจากผู้เขียนคิดว่ามันจะทำให้หนังสนุกกว่า แต่อย่างไรก็ตามเฟียกับจอย ก็ได้มีการผจญภัยร่วมกันในหนังภาคที่สอง ซึ่งในเวอร์ชันแรกที่หนังตั้งชื่ออารมณ์ตามชื่อคนจริงๆ เฟียถูกตั้งชื่อว่าเฟรดดี้ในการออกแบบตัวละคร ทีมงานต้องการให้เฟียเป็นตัวละครที่เคลื่อนไหวไม่ได้ การออกแบบจึงออกแบบมามีลักษณะคล้ายเส้นประสาท ซึ่งเดิมทีเฟียจะเป็นตัวละครที่มีสีขาว แต่ต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ซึ่งเดิมทีสีเขียวเป็นสีของอารมณ์ที่เคยจะถูกเอามาใส่ในหนัง ซึ่งก็คืออารมณ์ความหวัง แต่สุดท้ายอารมณ์ความหวังก็ถูกลบออกไป แล้วก็มาจบที่ท้ายที่สุดสีของเฟียก็กลายเป็นสีม่วง แต่เดิมทีสีม่วงนั้น ไอเดียนี้ถูกวางให้เป็นสีของอารมณ์ความภาคภูมิใจหรือ pride ที่ต่อมาก็ถูกลบออกไปเช่นกัน และเส้นผมเส้นเดียวที่ยืดออกมาจากหัวของเฟียจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ความรู้สึกของเฟียณขณะนั้น โดยปกติแล้วมันจะคดงอลงไปด้านหลังศีรษะ ถ้าหากว่าเฟียรู้สึกกังวลหรือกลัว เส้นผมนี้ก็จะเป็นรูปซิกแซก แต่ถ้าเขาเศร้า มันก็จะขดงอตามปกติ และหลายฉากของเฟีย เป็นการแสดงด้นสดของนักแสดงผู้ให้เสียงตัวละครนี้อย่างบิลเฮเดอร์ เช่นในฉากที่เฟียพยายามจะลาออกจากงาน บทพูดทั้งฉากนั้นก็คือการด้นสดของบิลนะครับ
Like quitting. That's what I'm doing. Sure, it's the coward's way out, but this coward's gonna survive.
บิลยังเผยว่าในช่วงที่เขาทำงานกับผู้กำกับ เพื่อค้นหาโทนเสียงที่ใช้สำหรับตัวละครนี้ ทีมงานได้เอารูปตัวละครเฟีย ที่เป็นการออกแบบช่วงแรกๆให้บิลดู ซึ่งตัวละครเฟียในเวอร์ชันนี้ยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ แต่ทันทีที่บิลเห็น เขาก็ได้เสนอไอเดียว่าอยากให้ตัวละครนี้ดูเป็นเหมือนผู้บริหารระดับกลางที่ทำงานในองค์กรภาครัฐ ซึ่งเขามองว่าดูเป็นภาพลักษณ์ของประเภทคนที่จะถูกครอบงำด้วยความกลัวได้ง่ายที่สุดทำให้ผู้กำกับสานต่อไอเดียนี้ต่อ โดยการหาเสื้อผ้าให้เฟีย มีเนคไทโบว์มีเสื้อกั๊ก มีสเวตเตอร์ ทำให้บิลสามารถมองออกว่าเสียงรูปแบบไหนที่เขาต้องใช้กับตัวละครเฟีย Disgust หรือหยะแหยง
เราจะเข้ากลุ่มนี้
มาชวนคุยเลยสิ
พูดเล่นใช่ไหมเราจะไม่คุยกับพวกเขาเราจะให้พวกเขาชอบเรา
อ๋อจะเอออะไรนะ
เกือบครบ
เป็นหนึ่งในห้าอารมณ์ที่ควบคุมจิตใจของไลลี่ เธอปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อพ่อของไรลี่พยายามจะเริ่มป้อนบรอกโคลีให้ลูกสาวของเขา Disgust จึงเป็นอารมณ์ที่สี่ที่ปรากฏตัวในหัวของไรลี่ Disgust จะเป็นอารมณ์ที่คอยสื่อถึงความรู้สึกรังเกียจเหยียดหยาม การตัดสิน ความหัวแข็งต่อต้านสิ่งต่างๆ เธอจะคอยจับตาเพื่อคอยสังเกตหาความสงสัย ความซื่อสัตย์ ความเอาแต่ใจ ต่อผู้คนที่ไรลี่อยู่ด้วย และรวมถึงสถานการณ์ที่อยู่รอบๆไลลี่ เนื่องจากหน้าที่ของเธอก็คือการป้องกันไม่ให้ไรลี่ถูกสังคมทำพิษต่อเธอ ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ Disgust จึงมีความดื้อรั้นต่อค่านิยม และปฏิเสธที่จะหักหลัง หรือลดมาตรฐานของตัวเอง ในการออกแบบ Disgust เธอเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบไว้หลากหลายรูปแบบมาก เพราะเป็นอารมณ์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาท้ายๆ ถ้านับตั้งแต่เวอร์ชันหนังฉบับร่างแรก เพราะก่อนหน้านี้มีอารมณ์ที่อยู่แทนที่เธออยู่แล้ว ทำให้พอทีมงานตัดสินใจว่าจะใส่ Disgust เป็นหนึ่งในห้าอารมณ์หลัก ทีมงานจึงต้องคิดว่าจะออกแบบเธอให้เป็นตัวละครที่มีความน่ารังเกียจ หรือเป็นตัวละครที่ขี้รังเกียจแทน ไอเดียแรกจึงเป็นการออกแบบ Disgust ให้ดูน่าเกลียด แต่ทว่าต่อมาทีมงานก็บอกว่า Disgust ควรจะเป็นอารมณ์ที่แสดงถึงความขี้รังเกียจแทนความน่ารังเกียจ
Think her thing would be like, yeah, get it away. Yeah, I don't want to touch it.
People just had this common thing where it's like, I noticed that where it's just like this head back and like their hand is like almost like they want to throw up, but they can't. And so that's kind of like what I put that scarf there for, was like,
ผู้กำกับ เผยว่ารูปร่างของเธอมีพื้นฐานมาจากบรอกโคลี ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นสิ่งที่ไรลี่เกลียดที่จะกิน ในตอนแรกเธอถูกออกแบบให้ใส่ชุดสีม่วง และมีผมยาว ไม่ทาลิปสติก ขนตาไม่ยาว และในช่วงที่อยู่ในขั้นตอนการวางแผนสร้าง เธอถูกกำหนดให้เป็นตัวละครชาย แต่ต่อมาก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นตัวละครผู้หญิง อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ในเวอร์ชันแรกของหนัง เดิมที Disgust ไม่ได้เป็นตัวละครที่จะถูกใช้ในหนังเรื่องนี้ อารมณ์ที่ถูกกำหนดให้อยู่ก่อนเธอก็คืออารมณ์ความภาคภูมิใจหรือ Pride ซึ่งชื่อเดิมคือ Preston ร่วมกับอารมณ์ความหวังหรือ Hope แต่เมื่อจำนวนอารมณ์ถูกลดลงให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องจนเหลือ ห้า อารมณ์ Pride ก็ถูกทิ้ง และแทนที่ด้วย Disgust ในเวอร์ชัน Final เดิมทีสีเขียวของตัว Disgust จะถูกใช้สำหรับตัวละคร Hope กับ Fear ในเวอร์ชันแรกของหนัง ก่อนท้ายที่สุด สีเขียวก็ได้กลายเป็นสีประจำของตัวละครเธอ
I'm through, Riley will look so good that the other kids will look at their own outfits and barf.
ดิสนีย์ได้เลือกมินนี่ คอลลิงมาทำหน้าที่เป็นเสียงพากย์ดิสกัส ทันทีที่เธอรู้ว่าเธอถูกเลือกให้รับบทนี้ เธอคิดว่าตัวละครนี้จะมีความน่ารังเกียจตามชื่อของเธอ แต่พอเธอได้เห็นภาพตัวละครที่ทีมงานเอามาให้เธอดู เธอก็พบว่าตัวละครนี้มีความเป็นผู้หญิงสูง ทำให้เธอรู้ว่าเธอจะต้องใช้น้ำเสียงอย่างไรกับอารมณ์นี้ Anger หรือฉุนเฉียว
เธออย่าอ่านใจเหลือเม็ก ฉันมีอะไรให้เธออ่านนี่แน่
เหรอ เดี๋ยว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 ใจเย็นสักแป๊บก่อนนะ
Anger เป็นอารมณ์ที่ห้าและเป็นอารมณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นหลังจากไรลี่เกิด Anger อาศัยอยู่ในสมองของเธอ และทำงานร่วมกับอารมณ์อื่นๆ เขาทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมของความรู้สึกโกรธ ความหงุดหงิด จึงทำให้ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่อารมณ์ร้อน ฉุนเฉียวใจร้อนและก้าวร้าว เขาจะคอยดูแลให้ทุกอย่างยุติธรรมสำหรับไลลี่ แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่มีตัวร้าย แต่การที่แฟนๆได้เห็นตัวละครแองเกอร์ ก็ทำให้หลายคนคิดว่าแองเกอร์เป็นตัวร้ายของหนังเรื่องนี้ เพราะความโกรธของเขาทำให้เกิดปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่ไรลี่เกือบหนีออกจากบ้าน ก็เป็นเพราะแองเกอร์ได้มีความคิดอยากจะสร้างความทรงจำหลักอันใหม่ เนื่องจากเกาะบุคลิกอื่นๆถูกทำลายเกือบทั้งหมด ซึ่งก็เป็นเพราะการที่เขาไปคุมคอนโซลด้วยความโกรธของเขานั่นเอง และเขายังเป็นสาเหตุการตายของบิงบองทางอ้อมด้วยนะครับ ในการออกแบบตัวละครนี้ ทีมงานต้องออกแบบให้เขาดูเป็นตัวละครที่เคลื่อนไหวไม่ได้มาก ผู้กำกับจึงได้ออกแบบรูปร่างของเขา โดยอิงมาจากอิฐไฟ เพราะพอเขาโกรธเดือดดาลมากพอ เปลวไฟก็จะออกมาจากหัวของเขา ในช่วงที่หนังฉบับร่างแรกๆ ที่อารมณ์ต่างๆจะตั้งชื่อตามชื่อมนุษย์ แองเกอร์มีชื่อว่าอิรา ซึ่งเป็นภาษาละตินและอิตาลีที่แปลว่าความโกรธ ในขณะที่กริยาท่าทางของแองเกอร์ส่วนใหญ่ถูกอิงมาจากลูอิสแบล็กผู้ให้เสียงของตัวละครนี้ ซึ่งเขาเผยว่าทีมงานได้เลือกเขามาพากย์ตัวละครนี้ เพราะรู้สึกว่าเขาดูเป็นคนที่หงุดหงิดตลอดเวลา ทำให้ทีมงานได้ดึงบุคลิกของเขา รวมถึงวิธีแต่งตัวของเขามาใช้ออกแบบตัวละครแองเกอร์ ทำให้ภาษากายอย่างการชี้นิ้วเวลาด่าใคร หรือการใช้เสียงโวยวายของแองเกอร์ก็อิงมาจากลูอิสแบล็ก
Oh, I'll show you attitude, old man. Oh, I'll show you attitude, old man.
และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเจาะลึกเหล่าตัวละครทั้ง ห้า อารมณ์ ที่นำเสนอถึงข้อมูลเบื้องหลังการสร้างด้วย เป็นยังไงบ้างครับ ได้เข้าใจกระบวนการงานเบื้องหลังของ Inside Out ภาคแรกกันแล้วใช่ไหมครับ และก็อย่าลืมไปดูคลิป part สองนะครับสำหรับข้อมูลเจาะลึกของเหล่าตัวละครเซตใหม่ที่มาปรากฏตัวใน Inside Out สอง อย่าลืมไปดูกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะ